SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ชีวิตเปลี่ยนความคิดอย่างเรื่อง Waitress รักแท้ไม่ใช่ขนมหวาน จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวนักอบขนมมือหนึ่งของเมือง ดันพลาดท่าตั้งท้องกับสามีไม่เอาไหน จนเธอเองต้องคิดหาทางหนี แต่แล้วโชคชะตาก็ดันเล่นตลกเบี่ยงให้คุณแม่ท้องโยได้มาปิ๊งรักกับหมอตรวจครรภ์ของตัวเอง งานนี้ศีลธรรมก็ไม่สามารถกั้นขวางทางเดินสู่ต้นงิ้วได้ เธอจะสามารถหักห้ามใจเลือกทางออกในสิ่งที่ถูกต้องได้หรือไม่นั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาที่ร้านโจพาย ในเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของอเมริกา จะทำให้เราได้เห็นเจนน่าฮันเตอร์สัน พนักงานสาวเสิร์ฟที่กำลังครุ่นคิดอย่างหนัก หลังผลตรวจครรภ์เป็นบวก อยู่กับเหล่าเพื่อนร่วมงานที่สนิทสองคน ซึ่งได้แก่เบกกี้ สาวรุ่นพี่วัยกลางคนปากแจ๋ว ที่มักมีปัญหาถกเถียงกับผู้จัดการร้านไม่เว้นแต่ละวัน เธอเปรียบเสมือนดอกไม้ที่กำลังจะร่วงโรย จากการที่ต้องคอยดูแลสามีแก่ชรานอนป่วยติดเตียง อย่างที่ก็ไม่สามารถทิ้งเขาออกมาได้ และเพื่อนคนที่สองคือดอน สาวเนิร์ดผู้อ่อนต่อโลก ที่มักมองทุกอย่างสวยงามราวกับทุ่งลาเวนเดอร์ เธอไม่เคยมีแฟนมาก่อน แถมยังเป็นพลังบวกให้กับทุกคนอยู่เสมอ ส่วนทางฝั่งของเจนน่าก็ได้เฝ้าดูผลตรวจครรภ์อย่างน่าเจ็บใจ เธอบ่นพึมพำว่าวันนั้นไม่น่าดื่มหนักเลย ท่ามกลางเสียงปลอบใจของเพื่อนทั้งสอง ก่อนที่คาวผู้จัดการที่เป็นทั้งคนดูแลร้านและพ่อครัว จะได้ตะโกนเรียกให้สามสาวกลับไปทำงานตามเดิม และทุกครั้งที่เจนน่ามีเรื่องไม่สบายใจ เธอมักจะจินตนาการถึงการทำพายรสชาติต่างๆ เพื่อสงบจิตใจของตัวเองอยู่เป็นประจำ ซึ่งมันก็ได้ผลอยู่บ่อยครั้ง แถมเธอยังนำสูตรที่ได้ไปใช้ทำพายขายในร้านจริง ๆ อีกด้วย หลังเลิกงาน เจนน่าตัดสินใจที่จะยังไม่บอกเรื่องการตั้งท้องกับโอ สามีไม่เอาไหนของตัวเอง ที่มักจะมารับเธอช้า แถมยังคอยบีบแตรก่อกวนสร้างความรำคาญอยู่เป็นประจำ ระหว่างทางกลับบ้าน โอมักจะบังคับให้เจนน่าพูดให้กำลังใจและคอยแสดงความเป็นห่วง ตามคำที่เขาอยากจะได้ยินจากปากของเธอ แถมยังรีดไถเงินจากการทำงานในทุกๆวัน เก็บไว้คอยจัดการเพียงคนเดียว ราวกับว่าเขาเป็นจอมบงการที่มีอำนาจสูงสุดภายในบ้าน อย่างที่เจนน่าก็ไม่กล้ามีปัญหากับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน และในช่วงมื้อค่ำของวันนั้น เจนน่าได้บอกกับสามี ถึงงานแข่งขันทำพายที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกฝั่งของเมือง เพื่อเป็นการขออนุญาตเขาให้ได้ร่วมลงแข่ง โดยการอ้างบอกถึงเงินรางวัลก้อนโต แต่โอก็ได้กล่าวปฏิเสธด้วยท่าทางหัวเสียในทันที เพราะเขาดันมองว่าเจนน่ากำลังดูถูกการเป็นผู้นำครอบครัวของเขาทำให้หญิงสาวต้องสงบคำลง พร้อมพูดขอโทษว่าต่อจากนี้เธอจะไม่ทำเช่นนี้อีก ตามคำสั่งของสามีที่ได้บังคับให้เธอพูด เพื่อเป็นการให้อภัย แต่ไม่ว่าจะอย่างไร หลังจากที่สามีได้หลับสนิทในทุกคืน เจนน่าก็มักจะแอบนำเงินที่แบ่งมาจากการทำงาน ไปซุกซ่อนตามจุดต่างๆภายในบ้าน เผื่อว่าสักวันเธอจะสามารถหาทางหนีออกจากนรกขุมนี้ได้เสียที ขณะที่ต้องไปฝากครรภ์ด้วยตัวเองแบบเงียบๆเจนน่าได้เตรียมพายไปฝากหมอทำคลอดเธอตั้งแต่เด็กแต่แล้วกลับพบว่าหมอประจำตัวกำลังอยู่ในช่วงเกษียณจึงทำให้เธอได้พบเจอกับคุณหมอจิมชายหนุ่มที่ดูอบอุ่นและเป็นมิตรแทนซึ่งเจนน่าก็ได้บอกกับหมอถึงความไม่ปลาบปลื้มกับการตั้งท้องของตัวเองเท่าไหร่นักพร้อมกำชับไม่ให้เขาแสดงความยินดีเพียงแค่บอกวิธีการดูแลและอายุครรภ์มาให้รับรู้ก็เท่านั้นจิมแสดงท่าทางประหม่าเล็กน้อยเพราะเขาไม่เคยเจอคุณแม่ที่เป็นแบบนี้มาก่อนแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเธอและหลังการตรวจครรภ์เบื้องต้นได้จบลงเจนน่าก็ได้รับรู้ว่าตัวเองท้องมาเกือบ6 สัปดาห์แล้วและถ้าหากนับย้อนกลับไปมันก็เป็นช่วงที่สามีมอมเหล้าเธอพอดีหญิงสาวรู้สึกหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยกับการที่จะต้องมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเธอตัดสินใจมอบพายที่เตรียมมาให้กับหมอจิมพร้อมขอตัวจากไปทำงานต่อในทันทีเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าที่ร้านพายเจนน่ามักถูกเพื่อนร่วมงานผลักไสให้เธอเข้าไปบริการโจชายชราจอมมากเรื่องเจ้าของร้านที่จะต้องเข้ามากินมื้อเช้าในทุกๆวันโดยไม่มีใครรับมือกับเขาได้ดีเท่าเจนน่าอีกแล้วเพราะเธอเป็นผู้รับฟังและกล้าพูดกับโจอย่างตรงไปตรงมาและถึงต่อให้เขาจะเป็นคนปากร้ายแต่ก็ดูเหมือนโจจะเอ็นดูเจนน่าเป็นพิเศษจากการที่เขามักแอบให้ทิปหยดกระปุกของเธอมากกว่าพนักงานคนอื่นอย่างที่เจนน่าก็รับรู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกันระหว่างนั้นดอนสาวอ่อนต่อโลกก็ได้ตัดสินใจออกเดท5 นาทีตามโฆษณาในหนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรกเธอขอให้เจนน่าทำพายที่มีชื่อว่าช็อกโกแลตมูสตกหลุมรักให้เพื่อเป็นของขวัญติดมือสำหรับการเดทเผื่อไว้ว่าอาจจะได้พบเจอกับเจ้าชายในฝันซึ่งเจนน่าก็ได้ตอบรับคำขอนี้ไปอย่างง่ายดายเพราะการทำพายเป็นสิ่งเดียวที่เธอทำได้ดีที่สุดหลังเลิกงานเจนน่าได้พูดถึงการแอบเก็บเงินเพื่อเตรียมหนีเพราะจะได้นำเงินไปต่อยอดชีวิตใหม่ให้กับเพื่อนทั้งสองได้ฟังซึ่งทุกคนก็ต่างให้ความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเจนน่าควรมีร้านพายเป็นของตัวเองเพื่อที่ทุกคนจะได้ลิ้มลองรสชาติที่แท้จริงของพายเจนน่าในสักที่หนึ่งที่เธอต้องการมันเป็นคำพูดสั้นๆที่ปลุกไฟในตัวของเจนน่าขึ้นมาทันทีและแล้วเพียงไม่นานดอนก็ถูกแปลงโฉมให้สวยเลิศเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดทเป็นครั้งแรกด้วยฝีมือของเจนน่าไปอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้เห็นว่าสามสาวมักเป็นเพื่อนที่คอย support กันอยู่เสมอถึงแม้บางคนกำลังตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากแต่พวกเธอก็คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ในช่วงหัวค่ำของวันเดียวกันโอที่ติดงานและไม่สามารถมารับเจนน่าได้ก็ทำให้เธอต้องมานั่งรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายเพียงลำพังพร้อมกับจินตนาการถึงพายรสชาติใหม่จากความกังวลเรื่องเด็กในท้องที่เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกับปัญหานี้อย่างไรจังหวะเดียวกันคุณหมอหนุ่มก็ได้โผล่เข้ามาทักทายก่อนจะบอกเหตุผลว่ารถของเขามีปัญหาอยู่ข้างทางและคงต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านด้วยเช่นกันทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นจากนั้นจิมก็ได้กล่าวชื่นชมรสชาติพายของเจนน่าที่เธอได้มอบให้เขาเมื่อคราวก่อนมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาหวนคิดถึงสาวพนักงานเสิร์ฟร้านพายแถวบ้านสมัยเด็กที่จิมก็ตกหลุมรักเธอแถมเมื่อไม่กี่ปีก่อนเขาก็ได้เป็นหมอตรวจภายในให้กับพี่สาวคนนั้นซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าประทับใจเท่าไหร่เพราะในตอนนี้เธอก็อายุปาเข้าไป50แล้วแต่สิ่งที่เขาจะสื่อคือเจนน่าทำให้เขาคิดถึงพี่คนนั้นในตอนที่เธอยังสาวทำให้เจนน่ารู้สึกเขินอายและอึดอัดขึ้นมาเล็กน้อยเพราะต่างฝ่ายต่างก็แต่งงานแล้วนั่นเอง วันถัดมาชายหนุ่มท่าทางประหลาดก็ได้เข้ามาที่ร้านพร้อมกับดอกไม้ช่อใหญ่ ที่เขาได้เตรียมมามอบให้กับดอน หลังจบการเดทที่ผ่านมา โดยที่หญิงสาวก็ไม่รอช้า เร่งบอกให้เจนน่ารับมือกับเรื่องนี้ให้ เพราะเมื่อคืนคู่เดทจริงๆของเธอดันเบี้ยวนัด และส่งเพื่อนของเขามาแทน นั่นก็คือโอกี้ชายท่าทางเนื้อที่แสนมั่นใจในตัวเอง มันเป็นประสบการณ์เดทที่เลวร้ายมากสำหรับดอน เพราะเธอดันให้เขากินพายช็อกโกแลตตกหลุมรักของเจนน่าและเขาก็ติดใจมันเป็นอย่างมาก จนได้ตกหลุมรักเธอจริง ๆ ส่วนเจนน่าที่ได้รับรู้เช่นนั้น ก็ได้ขอให้ดอนไปจัดการเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะไม่เช่นนั้นโอกี้คงจะตามตื้อแบบนี้ทั้งวันเป็นแน่ แต่เมื่อดอนได้เข้าไปปฏิเสธเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มก็แสดงท่าทางมั่นใจหัวชนฝา present ความรวยของตัวเอง และจะไม่มีทางล้มเลิกความคิดที่จะจีบเธอ ก่อนจะตัดสินใจแต่งกลอนสดให้กับดอนเพื่อหว่านเสน่ห์แต่แล้วหญิงสาวที่ไม่สามารถทนได้ไหวอีกต่อไป ก็ได้หลุดตะโกนตวาดเขาด้วยเสียงดังลั่นไปทั่วทั้งร้าน จนทุกคนต้องหยุดหันมามอง ซึ่งมันก็ทำให้โอกี้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก แถมดอนก็ยังรู้สึกผิดกับสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยเช่นกัน ระหว่างนั้นเจนน่าก็โทรไปปรึกษาหมอ เพราะเธอดันมีเลือดออกมานิดหน่อยขณะเข้าห้องน้ำทำให้จิมได้ขอนัดตรวจเธออีกครั้ง ส่งผลให้ก่อนเข้างานในวันรุ่งขึ้น เจนน่าได้มาที่คลินิกตามนัด โดยก็ไม่ลืมที่จะอบพายแสนอร่อยมาให้กับจิมด้วยทำให้เห็นว่าคุณหมอหนุ่มได้ตื่นแต่เช้า เพื่อมาเปิดคลินิกก่อนเวลาทำการหลายชั่วโมง และอาการของเจนน่าก็เป็นเพียงข้ออ้างที่เขาอยากจะพบกับเธอก็เท่านั้น เพราะคุณแม่ส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการเหล่านี้ในช่วงเดือนแรกๆอย่างที่มันก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร เจนน่าที่รู้สึกเสียเวลา และสับสนในการกระทำนี้ของจิม ก็ได้ขอตัวจากไปด้วยท่าทางหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แต่แล้วเธอก็ดันลืมกระเป๋า จนต้องเร่งหันหลังกลับไปเอา ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่จิม ได้เปิดประตูคลินิกออกมาตามเธอด้วยทำให้ทั้งสองได้เผลอโผล่เข้าจูบกันด้วยความโหยหา อย่างที่มันก็ไม่ต้องพูดอะไร จากนั้นเจนน่าที่กลับมาตั้งสติ ก็ได้บอกว่าพวกเขากำลังทำเรื่องที่ผิด ก่อนจะได้เดินหนีจากไปอีกครั้ง แต่จิมก็ได้รั้งเธอเอาไว้ทำให้ความสับสนต่างๆ เริ่มตีเข้ามาในหัวมากมาย จนสุดท้ายความโหยหาก็ชนะทุกสิ่ง และลงเอยด้วยการจูบกันอย่างเร่าร้อน ซึ่งไม่นานหมอหนุ่มก็ได้มาส่งเจนน่าที่ร้านพาย จิมได้ขอนัดเจอเธออีกครั้ง แต่หญิงสาวก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน และหลังจากที่แยกย้ายกันไป เจนน่าที่สับสนก็ได้มานั่งครุ่นคิดสูตรพายรสชาติใหม่ ที่เข้มข้นราวกับชู้รักที่ไม่ถูกต้อง เพื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเองเหมือนอย่างทุกครั้ง จังหวะเดียวกันโจชายชราเจ้าของร้าน ก็ได้เข้ามาทักทายด้วยเสียงที่แข็งกร้าวตามสไตล์ของเขา ก่อนจะได้สังเกตเห็นคราบลิปสติกที่เลอะไปรอบปากของเจนน่าด้วยคำพูดกล่าวเตือน ว่าเธอทาลิปเหมือนกับเพิ่งไปจูบใครมาจนปากเจอทำให้หญิงสาวต้องถูมันออกด้วยความเร่งรีบในทันที ระหว่างที่กำลังทำงาน โจก็ได้พยายามแกล้งทำเป็นอ่านหนังสือพิมพ์พูดเสียงดัง เกี่ยวกับความผิดศีลธรรมของการคบชู้เพื่อเป็นการแซะเจนน่าเล็กๆ ให้เธอได้คิดทบทวนกับสิ่งที่กำลังทำโดยที่หญิงสาวก็รู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากขณะเดียวกันเจนน่าก็ได้เหลือบไปเห็นลูกค้าแม่ลูกคู่หนึ่ง ที่ผู้เป็นแม่ก็ไม่สามารถคุมพฤติกรรมเด็กนรกของลูกได้เลย ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ทำให้เจนน่ากลัวการมีลูกมากขึ้นไปอีก จังหวะเดียวกันสองเพื่อนซีก็ได้มาดึงตัวของเธอออกไป ก่อนจะมอบของขวัญการตั้งครรภ์ให้ ซึ่งมันก็เป็นหนังสือคู่มือการเลี้ยงลูกที่ก็มีสมุดไดอารี่ไว้จดบันทึกอยู่ในนั้นเจนน่ารับมันมาอย่างไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักก่อนจะหลุดพูดถึงการขายลูกของตัวเองหากสุดท้ายแล้วเธอไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้จริงๆมันเป็นคำพูดเลวร้ายที่ทำให้เพื่อนทั้งสองต่างมองเจนน่าด้วยสายตาผิดหวังไปในๆพร้อมคำถามว่าเธอไม่รู้สึกรักลูกเพิ่มมากขึ้นเลยหรืออย่างไรเจนน่าจึงได้ให้เหตุผลว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแม่ได้เธอเคารพในสิทธิที่ลูกเกิดมาคอยกินอาหารที่ถูกต้องตามหลักไม่ทำร้ายเด็กที่อยู่ในท้องแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วแถมบางทีสามีของเธออาจจะตักตวงความรู้สึกทุกอย่างไปจนหมดสิ้นแล้วก็เป็นได้ดอนที่ได้เห็นท่าทางนี้จึงได้ขอร้องทิ้งท้ายให้เจนน่าได้ลองอ่านหนังสือที่พวกเธอให้หรือไม่ก็เขียนไดอารี่สักอย่างเพื่อระบายความรู้สึกที่มีต่อลูกบ้างก็ยังดีจากนั้นเจนน่าก็เริ่มเขียนจดหมายฉบับแรกให้กับลูกด้วยถ้อยคำระบายและตัดพ้อถึงการที่ลูกของเธอดันเกิดมากับครอบครัวที่ผิดและยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการอย่างไรถ้าเธอหนีจากสามีมาได้และไม่เหลือเงินสักแดงเดียวมันเป็นความกังวลใหญ่ของเจนน่าที่คิดไม่ออกว่าจะต้องเลี้ยงลูกคนนี้อย่างไรไม่นานเจนน่าก็ได้ตัดสินใจที่จะเก็บข้าวของหนีออกมาจากบ้านช่วงวันหยุดงานของเธอในระหว่างที่สามีออกไปทำงานแต่แล้วเธอก็ถูกจับได้อย่างรวดเร็วเพราะเขาดันขับรถผ่านมาเห็นเขาพอดีจนเธอถูกตบสั่งสอนเข้าไปหนึ่งทีอย่างที่เจนน่าก็ได้อ้างบอกว่าเธอเพียงต้องการจะไปงานแข่งขันการประกวดทำพายเพื่อนำเงินรางวัลกลับมาเซอร์ไพรส์เขาก็เท่านั้นแต่ไม่ว่าจะแก้ตัวมากแค่ไหนสามีจอมบงการก็ไม่ปักใจเชื่อแต่อย่างใดจนสุดท้ายเจนก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาบอกถึงการตั้งท้องของตัวเองทำให้เอิญถึงกับช็อกไปในทันทีแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้บังคับให้เจนน่ากล่าวคำสัญญาออกมาว่าจะไม่รักเด็กคนนี้มากกว่าสามีของตัวเองซึ่งหญิงสาวก็ยอมทำตามคำขอนี้เพื่อยุติเรื่องทุกอย่างไปด้วยความคับแค้นใจระหว่างนั้นเจนยังคงต้องเข้าพบหมอตามนัดอยู่เป็นประจำและความเจ็บปวดที่มีกับสามีก็ทำให้เธอยิ่งโหยหาจิมมากขึ้นทั้งสองแอบจูบกันอีกครั้งในห้องตรวจทำให้สุดท้ายหมอหนุ่มก็ได้เรียกเธอไปพูดคุยถึงความสัมพันธ์แบบลับๆของพวกเขาโดยที่จิมก็ได้วางแผนที่จะเขียนใบนัดให้กับเธอในทุกๆอาทิตย์เพื่อที่จะได้พบเจอกันบ่อยขึ้นไปอีกด้วยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เจนน่าถึงกลับช็อกในความรู้สึกสับสนของตัวเองและความคิดของจิมเป็นอย่างมากเธอหยุดอึ้งกับความรู้สึกนี้ไปหลายวันแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็กลายเป็นความสุขเดียวของเธอไปโดยปริยายเจนน่ารู้สึกตื่นเต้นเมื่อจะได้พบเจอกับหมอหนุ่มอีกครั้งซึ่งเพียงไม่นานพวกเขาก็แอบมี something กันนับครั้งไม่ถ้วนจนไม่สามารถหักห้ามใจใดๆได้อีกต่อไปแต่แล้วจิมก็มีธุระต้องไปงานศพของญาติภรรยาที่ต่างเมืองทำให้ทั้งสองได้ทิ้งระยะห่างกันออกมาระหว่างที่กำลังทำพายร่วมกับเพื่อนทั้งสองดอนก็ได้ตัดสินใจสารภาพบอกกับทุกคนว่าในตอนนี้เธอกำลังคบหาดูใจกับโอกี้ชายหนุ่มท่าทางประหลาดเมื่อคราวก่อนจากการที่เขาสามารถเอาชนะใจเธอมาได้ด้วยการแต่งกลอนสดให้เธอฟังเกือบทุกวันท่ามกลางความยินดีปนทำตัวไม่ถูกของเจน่ากับเบกกี้เพราะก่อนหน้านี้พวกเธอก็รุมด่าโอกี้เพื่อเข้าข้างดอนไว้มากด้วยเหมือนกันทางฝั่งของโจก็ยังคงพูดแซะถึงความผิดในการคบชู้โดยการอ่านหนังสือพิมพ์เสียงดังให้กับเจน่าได้ฟังอยู่เสมอราวกับว่าเขาผ่านเรื่องพวกนี้มาก่อนและมองเธอออกมากกว่าใคร ทำให้เจนน่าได้พูดโกหกว่าเธอไม่ได้ทำเช่นนั้นเพื่อตัดความรำคาญไปในที่สุดขณะเดียวกันเจนน่าก็ได้พบว่าเบกกี้กับคาร์ลผู้จัดการร้านก็กำลังแอบคบชู้กันทำให้เจนไม่รอช้าที่จะดึงตัวเพื่อนสาวเข้ามาพูดคุยตำหนิถึงสิ่งที่เบกกี้ได้ทำลงไป จังหวะเดียวกันดอนก็ได้เข้ามาเรียกให้เจนน่าออกมาพบกับจิมที่เขาก็ได้มานั่งเป็นลูกค้าในร้านและอยากจะเจอกับเธอเป็นอย่างมากด้วยความคิดถึงแต่แล้วเรื่องต่างๆที่ประดังเข้ามาเหมือนกับการกลืนน้ำลายตัวเองก็ทำให้เจนได้ยุติความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดด้วยความละอายใจอย่างที่จิมก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเจนน่ากับสามีไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยหลังจากที่เธอได้บอกการตั้งท้องของตัวเองซึ่งเจนน่าก็ได้พยายามสงบจิตใจด้วยการนึกสูตรพายใหม่ๆโดยที่เธอก็ตั้งชื่อมันไว้ว่าพายทองโยนาเศร้าที่เอาแต่สมเพชตัวเองเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำไปวันๆแต่แล้วเพียงไม่นานหมอหนุ่มก็ได้ใช้จังหวะที่เอิญไม่อยู่เข้าไปเยี่ยมเจนน่าที่บ้านด้วยคำอ้างขอร้องให้หญิงสาวช่วยสอนเขาทำพายแสนอร่อยหากว่าเธอต้องการจะจากลากับเขาจริงๆซึ่งเจนน่าก็ตอบรับด้วยความยินดีจากนั้นจิมที่สังเกตเห็นแววตาอันเหนื่อยล้าย่ำแย่ของหญิงสาวก็ได้ขอโอบกอดเธอเพื่อให้กำลังใจมันเป็นเวลากว่า 20 นาทีที่พวกเขาได้มอบพลังให้แก่กันอย่างที่เจนน่าก็ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนจากนั้นทั้งสองก็ได้เริ่มทำพายด้วยกันราวกับคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ในตอนนี้เจนน่าไม่สามารถขาดพลังงานบวกของหนุ่มคนนี้ได้จริงๆส่งผลให้พวกเขาได้ตัดสินใจที่จะกลับมาแอบคบกันอีกครั้งโดยที่เจนน่าก็ดูมีความสุขเป็นอย่างมากเมื่อมีจิมเข้ามาเติมเต็มความรักที่ขาดหายไปส่วนคุณหมอหนุ่มก็ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจถึงแม้เจนน่าจะเป็นสาวท้องแก่มากแค่ไหนก็ตามไม่นานงานแต่งงานของดอนกับโอกี้ก็ได้จัดขึ้นที่ร้านพายของโจท่ามกลางบรรยากาศอันแสนอบอุ่นขณะที่โจได้ร่วมเต้นรำกับเจนน่าเขาก็ได้บอกว่าอีกไม่กี่วันตัวเองจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดรักษาตับโดยที่ก็ไม่รู้จะมีโอกาสรอดกลับมาได้ไหมเจนน่าที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกใจหายเล็กๆก่อนจะพูดให้กำลังใจว่าคนอย่างโจไม่มีทางตายง่ายๆแน่นอนจากนั้นโจก็ได้พูดเชิงสอนว่าเขาอยากให้เธอรู้จักตัวเองให้ได้มากกว่านี้เพราะเจนน่าไม่ได้เป็นเพียงแค่สาวเสิร์ฟธรรมดาคนหนึ่งซึ่งตัวของเขาเองก็เดินหลงทางมาโดยตลอดผิดพลาดมานับครั้งไม่ถ้วนทำให้เขาได้เห็นว่าการมีชีวิตแบบเจนน่าในตอนนี้กำลังจะค่อยๆฆ่าเธอดังนั้นจงเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวเองเพราะไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่เจนน่าที่ฟังเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับอย่างตัดพ้อว่าเธอไม่มีเงินและกำลังจะมีลูกซึ่งมันก็ยากเกินไปสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่จังหวะเดียวกันเอิร์ลก็ได้บุกเข้ามาทำลายบรรยากาศทุกอย่างลงเขาดูโมโหเป็นอย่างมากก่อนจะลากให้เจนน่ากลับไปพูดคุยกันที่บ้านต่อทำให้เห็นว่าในตอนนี้สามีจอมบงการได้รับรู้แล้วว่าเจนน่ากำลังแอบซ่อนเงินตามจุดต่างๆโดยที่เธอก็ไม่สามารถหาคำใดๆมาอธิบายได้จากนั้นเอิร์ลก็เริ่มร้องไห้ออกมาอย่างขาดสติพร้อมบอกว่าเจนน่าคือสิ่งเดียวที่เขารักและการที่เธอมีความลับแบบนี้มันก็ทำให้เขาแทบบ้าเจนน่าที่ขมขื่นปนสงสารก็ได้พูดแก้ตัวโกหกออกไปว่าสิ่งที่เธอทำก็เพื่อหวังจะเก็บเงินซื้อของใช้ให้กับลูกก็เท่านั้นซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เอิร์ลรู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีและหลังจากนั้นเพียงไม่นานเขาก็ได้ใช้เงินเก็บของเธอทั้งหมดซื้อของใช้เด็กมือสองพร้อมกับกล้องวิดีโอสำหรับไว้ถ่ายตอนคลอดด้วยท่าทางสนุกสนานราวกับได้ของเล่นใหม่ ส่วนเจนน่าก็เฝ้าบ่นพึมพำโกรธเคืองลูกของตัวเอง ที่ทำให้เธอต้องมาพบเจอชะตากรรมเช่นนี้ และนั่นก็หมายความว่าเจนน่าที่หมดตัว ก็ไม่สามารถหนีออกจากสามีจอมบงการได้อีกต่อไป ระหว่างที่ต้องตรวจร่างกายกับจิมอยู่นั้น หญิงสาวก็ได้พูดด้วยท่าทางเศร้าสร้อยปนหมดหวังถึงการจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อในสภาพแบบนี้ เธออยากจะหนีไปกับเขา เพื่อเริ่มต้นชีวิตรักอันหวานชื่นใหม่ด้วยกัน ซึ่งจิมที่คิดไม่ต่างกัน ก็ได้นัดให้เธอไปรออยู่ที่หน้าคลินิก หวังจะขับรถพาเจน่าหนีจากไป แต่แล้วสัญญาณเตือนเจ็บท้องคลอดก็ได้รั้งทุกอย่างเอาไว้ เจน่าถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลในทันที โดยที่มีจิมคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง แต่เมื่อสามีตัวจริงได้เข้ามา หมอหนุ่มก็จำเป็นจะต้องหลีกทางให้ อย่างที่ก็ไม่มีข้อแม้ใดๆ จังหวะเดียวกันโจเจ้าของร้านพายที่กำลังจะเตรียมผ่าตัดในโรงพยาบาลเดียวกัน ก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยมดูอาการของเจน่าก่อนจะยื่นซองจดหมายที่มีการ์ดอวยพรอยู่ในนั้นให้ พร้อมบอกกับเธอว่าค่อยเปิดดูมันทีหลังก็ได้ จากนั้นโจก็ได้หันไปตำหนิเอิร์ลเกี่ยวกับการกระทำต่ำทรามที่เข้าไปทำลายร้านของเขาเมื่อครั้งก่อน ก่อนที่โจจะขอตัวจากไปในที่สุด ไม่นานปากมดลูกที่เปิดได้ทีก็ทำให้เจนน่าจำเป็นต้องเริ่มเบ่งลูกอีกครั้งท่ามกลางหมอและพยาบาลมากมาย รวมไปถึงภรรยาของจิม ที่ก็เป็นหมอฝึกหัดอยู่ที่นี่ด้วย เธอดูใจดีและรักเขาเป็นอย่างมาก จนเจนน่าก็แทบจะยั้งอารมณ์ความห่วงของตัวเองไว้ไม่อยู่ แต่เมื่อความถูกต้องเข้ามากัดกินหัวใจ มันก็ทำให้เธอได้รวบรวมความโกรธเคืองทั้งหมด เบ่งลูกสุดแรง พร้อมกับคำพูดว่าฉันไม่อยากมีลูกคนนี้กับเอิร์ลจากนั้นเสียงแหลมเล็กของเด็กน้อยก็ดังไปทั่วทั้งห้องท่ามกลางความยินดีของหมอกับพยาบาลทุกคน ส่วนเจนน่าที่ไม่สามารถทำใจยอมรับกับเรื่องนี้ได้ ก็ได้หยุดสตันไม่กล้าหันหน้ามองลูกที่เพิ่งคลอดออกมา พยาบาลที่เห็นเช่นนั้นจึงได้เข้ามาเรียกสติของคุณแม่ พร้อมอุ้มเด็กสาวตัวน้อยมาให้อย่างเบามือ และเมื่อเจนได้เห็นหน้าของลูกสาว โลกทั้งใบของเธอก็หยุดหมุนราวกับต้องมนต์สะกดขึ้นมาทันที ความเหนื่อยล้าความเศร้าความกังวลที่เคยมีมา ได้เลือนหายเป็นปลิดทิ้ง เจนน่าหลงรักเด็กน้อยคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น เธอวาดฝันว่าพวกเราจะได้อยู่กันเป็นเพื่อนซี้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนับตั้งแต่นี้ไป ก่อนจะพูดชื่อลูกออกมาว่าลูลูขณะเดียวกันโอก็ได้เข้ามากระซิบทวงสัญญา ถึงการที่เจนจะต้องไม่รักเด็กคนนี้มากไปกว่าเขา ซึ่งจู่ๆพลังของความเป็นแม่ก็ทำให้เจนน่ากล้าต่อกรกับสามี ด้วยคำพูดเจ็บแสบมากมาย และคอยเขาอย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเธออีก จนโอที่เดือดดาลไม่แพ้กัน ต้องถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวออกไปในที่สุด ในช่วงเย็นของวันนั้นสองเพื่อนซี้เบกกี้กับดอน ก็ได้เข้ามารับตัวของเจน่าออกจากโรงพยาบาล เพราะเอิร์ลไม่ยอมจ่ายค่าห้องทำให้โรงพยาบาลจำเป็นต้องเชิญเธอออก ซึ่งดอนก็ได้อาสาที่จะให้เจน่ามาอยู่ด้วย จนกว่าจะสามารถตั้งตัวได้ จากนั้นทั้งสองก็ได้บอกข่าวร้ายถึงอาการของโจ ที่เขาไม่ได้กลับมาหาพวกเราอีกแล้ว เจนน่าที่ได้ยินเช่นนั้น ก็แสดงท่าทางใจหายขึ้นมาเล็กน้อย ก่อนจะนึกหยิบซองจดหมายของโจขึ้นมาเปิดดู เผยให้เห็นกระดาษที่เขียนเอาไว้ ว่าแด่เพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน จงเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากโจ เจนน่าพลิกมองมันด้วยความซาบซึ้งและได้เห็นรูปวาดของตัวเองที่โจได้วาดเอาไว้ให้เป็นของขวัญก่อนจะได้เหลือบไปเห็นกระดาษอีกใบที่อยู่ในนั้นและเมื่อเธอได้หยิบมันขึ้นมาดูหญิงสาวกลับต้องช็อก stun แบบสุดๆเพราะโจได้เขียนมอบเงินจำนวนกว่า 25,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 870,000 บาทให้กับเธอเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เขาสามารถจะมอบให้ได้ท่ามกลางความปลื้มปิติของเจนน่าที่ก็ยังไม่กล้าบอกใครในตอนนี้ด้วยเช่นกันไม่นานทั้งสามสาวกับอีกหนึ่งเจ้าตัวเล็กก็ได้พากันเตรียมย้ายออกจากโรงพยาบาลซึ่งขณะเดียวกันหมอหนุ่มก็ได้เข้ามาขอพูดคุยกับเจน่าเป็นการส่วนตัวเขาพยายามจะรั้งเธอเอาไว้เพื่อที่จะได้หนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันตามความต้องการก่อนหน้านี้แต่เจนที่ละอายใจเกินกว่าจะรับไหวและไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอีกต่อไปแล้วก็ได้ขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างลงอย่างถาวรเพราะเธอก็ไม่อยากให้เขาต้องทรยศความเชื่อใจของภรรยาด้วยเช่นกันจากนั้นเจนน่าก็ได้ยื่นขนมพายชิ้นเล็กที่พกติดตัวมาด้วยส่งให้กับหมอหนุ่มเพื่อเป็นของขวัญการจากลาเป็นครั้งสุดท้ายอย่างที่เขาก็ต้องยอมรับสิ่งนี้ไปแต่โดยดีหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เจนน่าได้เริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวเธอได้เข้าร่วมการแข่งขันประกวดทำพายและสามารถคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งของรัฐมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจ 3 ปีให้หลังเจนน่าตัดสินใจซื้อร้านของโจพร้อมเปลี่ยนชื่อให้เป็นร้านพายลูลูที่เน้นขายแต่เมนูพายสีสันแปลกใหม่ขณะที่เพื่อนซีทั้งสองก็ยังคงทำงานอยู่ในร้านนี้ไม่ไปไหนพวกเขาดูแลกันราวกับคนในครอบครัวใหญ่สานฝันให้เจนน่าได้มีชีวิตใหม่ที่เป็นตัวตนของเธอแล้วจริงๆส่วนลูลูก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของแม่ตามที่ตั้งใจทั้งสองไม่เคยห่างกันเลยสักครั้งรวมทำกิจกรรมต่างๆไปด้วยกันอย่างมีความสุขและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเราหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ